สวัสดีนักเรียนทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับวันนี้มาในเรื่องของเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะครับตอนที่ 2 ในรายวิชาวิทยาศาสตร์เนาะนักเรียนชั้นป .5/2 กับนักเรียนชั้นป .5/3 นะครับจะเจอครูนะครับครูโอเป็นผู้สอนในรายวิชานี้เนาะเรารู้จักกันมาตั้งแต่ชั้นป .4 แล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มเนื้อหาเนาะเราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันก่อน นักเรียนดูภาพในจอครับ ภาพนี้มันคืออะไร จริงๆแล้วมันมาจากคาบที่แล้วหรือว่าคาบก่อนหน้านะครับนักเรียนต้องรู้จักอุปกรณ์นี้เราเรียกมันว่า ส้อมเสียงนั่นเองครับ ส้อมเสียงไม่ได้เอาไว้ทานข้าวนะแต่ใช้สำหรับการทดสอบในเรื่องของเสียง จากกิจกรรมการทดลองเนาะในคาบที่ผ่านมา เขาก็จะเคาะส้อมเสียงเสร็จแล้วก็จะนำไปใกล้ผิวน้ำหลังจากนั้นให้ผู้ฟังเนี่ยเอาหูเข้าไปแนบใกล้กับกล่องที่เป็นกล่องพลาสติกนะครับที่มีน้ำอยู่ ผลปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันเลย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ น้ำเกิดการสั่นและกระเด็นออกมา ทั้งนี้เกิดจากอะไร ทั้งนี้เกิดจากการเคาะส้อมเสียงแล้วส้อมเสียงเกิดการสั่น คำว่าสั่นเนี่ยเป็นคำสำคัญของบทนี้เลยนะครับ การจะเกิดเสียงได้ต้องมีการสั่น อย่างเช่น ให้นักเรียนลองเอามือจับคอตัวเองดูแล้วก็ส่งเสียงดังๆออกมา ส่งเสียงดังๆออกมาจับคอตัวเองดู เราก็จะรู้ว่าเส้นเสียงของเรามีการสั่นเมื่อเกิดการสั่นก็จะเกิดเสียง แต่ถ้าหากว่า ครูยกนิ้วขึ้นมา เบาๆเนาะสั่นเบาๆสั่นเบาๆเนี่ยจะไม่เพียงพอที่ทำให้เกิดเสียงนะครับเราจะต้องเกิดการสั่นโดยมีพลังงานแรงระดับหนึ่งก่อน ถึงจะเกิดเสียงขึ้นมา เสียงเกิดจากการ สั่นนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ดังนั้นสรุปกิจกรรมนี้นะครับ เสียงจะเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางของเสียงนั่นก็คือน้ำหลังจากนั้นจะเกิดการสั่นต่อๆกันมาตั้งแต่แหล่งกำเนิดเสียงเลย ผ่านส้อมเสียงไปยังน้ำทำให้เสียงเนี่ยเข้าสู่หูผู้ฟัง จากกิจกรรมที่ผ่านมาในคาบที่ผ่านมานะครับก็จะมีการทดลองโดยใช้แก้วเนาะแล้วก็ร้อยด้วย เส้นเอ็น นักเรียนสามารถลองทำเองได้ง่ายๆที่บ้านนะครับใช้แก้วพลาสติกเนาะเส้นเอ็นถ้าไม่มีใช้ไหมพรมหรือว่าได้ลองพูดกันกับผู้ฟังนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเนาะทำเป็นสองฝั่ง ลองทำกิจกรรมนี้ดูนะครับ สำหรับในวันนี้ จะมีภาระงานนะครับอยู่2แผ่นด้วยกันภาระงานในวันนี้ดูจากตรงไหนนักเรียนสังเกตง่ายๆเลย จะมีวันที่อยู่ที่หัวกระดาษนะครับ นักเรียนเรียนตรงกับวันที่เท่าไหร่ เราก็จะทำภาระงานนั้น วันนี้จะมีอยู่2แผ่น10ข้อเอง แล้วจะเอาข้อมูลตรงไหนล่ะมาตอบภาระงาน นักเรียนจะต้องเข้าไปดูคลิปของสสวท.นะครับที่ครูเตรียมไว้ให้ เป็นเรื่องเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรตอนที่2วิธีหาคลิปนี้ง่ายๆเลย นักเรียนพิมพ์คำนี้ลงไปเสียงเคลื่อนที่ได้อย่างไรตอนที่2ใน YouTube นะครับ หรือง่ายกว่านั้น ถ้านักเรียนใช้คอมอยู่เลื่อนลงมาข้างใต้ ครูจะแปะลิงก์ไว้เอาลิงก์มาแปะสีน้ำเงินตรงนี้ กดเข้าไปนักเรียนก็จะเจอเนื้อหาที่จะใช้เรียน เนื้อหาในวันนี้จะเป็นคลิปเดียวกันกับคาบที่ผ่านมานะครับ แต่ครูอยากให้นักเรียนไปดูซ้ำเพื่อนำมาใช้ตอบภาระงานเราจะเข้าใจมากยิ่งขึ้น ลิงก์จะอยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับเลื่อนลงไปก็จะมีลิงก์ให้กด แต่ถ้านักเรียนใช้มือถือในการเรียน เลื่อนลงมานักเรียนอาจจะยังไม่เจอลิงก์ เลื่อนลงมานักเรียนอาจจะยังไม่เจอลิงก์นะครับให้นักเรียนไปตามหา สี่เหลี่ยมไม่ใช่สามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเหมือนสามเหลี่ยมเลย กดเข้าไปแล้วมันก็จะปรากฏลิงก์ออกมานักเรียนก็คลิกเข้าไปในลิงก์นั้นนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ตรงเหมือนสามเหลี่ยมตรงนี้กด ถ้าใช้มือถือนะครับลิงก์ก็จะปรากฏออกมาแล้วก็เข้าไป จบคลิปที่ครูบรรยายนี้ยังไม่จบนะครับ นักเรียนจะต้องเข้าไปเรียนลิงก์จากสสวท.ที่ครูเตรียมไว้ให้เพื่อใช้ในการตอบคำถามในภาระงานที่ครูกำหนดนะครับ สำหรับวันนี้ในส่วนของครู มีเพียงเท่านี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคาบถัดไปครับ สวัสดีครับ